สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการถามตอบนะคะในเรื่องของทฤษฎีความชรานะคะทางด้านสังคมวิทยาด้วยกัน วันนี้เนี่ยค่ะคำถามเนี่ยมาจากคนคนหนึ่งที่นั่งเรียนเรื่องของผู้สูงอายุแล้วก็เจ็บใจมากเลยว่าในความเป็นจริงที่อาจารย์พูดมาเนี่ยค่ะว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะคะท่านเกษียณท่านจะแยกตัวออกจากสังคมแต่อาจารย์ก็อธิบายว่าผู้สูงอายุต้องมีกิจกรรมในเชิงของ activating theory จริงๆแล้วอาจารย์ถ้าหนูจะเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้สูงอายุที่ดีๆเนี่ยหนูเนี่ยควรจะต้องทำแบบไหนกันแน่อาจารย์อย่ามาทำให้หนูสับสนนี่ จริงๆเขาเริ่มต้นประโยคนี้ว่าอาจารย์คะอาจารย์ทำให้หนูสับสน แล้วก็ดืดๆๆมายาวมากเลย เราก็นั่งฟังแล้วก็นึกในใจว่า จะต้องมีการหลับไปบางตอน ต้องมีการหลับไปบางตอนเพราะตอนเราอธิบายทฤษฎีเนี่ยค่ะ disengage theory เราอธิบายว่ามันเกิดขึ้น ต่อจากนั้นมันก็จะเริ่มต้นมีคนที่มองเห็นว่าไม่นะผู้สูงอายุส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีกิจกรรมและกิจกรรมของเขาสร้างสรรค์มากกว่าตอนที่เขาทำงานอีก แล้วก็เลยมีตรงกลางมาพยายามอธิบายด้วยคำที่ว่า ทฤษฎีความต่อเนื่องแปลว่าอะไรคะถ้าผู้สูงอายุคนนั้นเป็นคนที่ active เขาก็จะเป็นเหมือนตอนที่เขาเป็นวัยผู้ใหญ่ในวัยทำงานแหละ ถ้าผู้สูงอายุคนหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ introvert เก็บตัว งานบังคับให้เขาต้องทำโน่นทำนี่แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามมันไม่มีงานเขาก็จะมีแบบแผนและบุคลิกภาพแบบเดิมแปลว่าอะไรคะ แปลว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาเป็นแบบไหน เขาก็จะเป็นแบบนั้น ไม่ได้แปลว่าผู้สูงอายุถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพอเข้าสู่วัยสูงอายุทุกคนจะต้องมา activating theory หมดเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเชื่อตาม continuing theory ไม่เน้นไปแยกเขาไม่เน้นไปเรื่องของความรู้สึกและการที่ทำให้เขามีคุณค่าในตัวของเขาเองในเรื่องของ disengagement theory ไม่เน้นในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆเพื่อจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีชีวิตชีวาตลอดเวลาแบบ activating theory แต่เน้นในเรื่องของ การประเมินสิ่งที่ชอบ การประเมินสิ่งที่เขาอยากทำการ ตอบโจทย์เขาว่าจริงๆเขาชอบอะไรกันแน่ในฐานะที่เป็นพยาบาลจะดูแลผู้สูงอายุเน้นที่การประเมิน คนบางคนทำงานมาแต่ไม่ได้ชอบงานที่ทำ กิจกรรมก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานแต่คนบางคนเนี่ยชอบมากเลยอย่างอาจารย์กุ้งเนี่ยทำงานไม่ว่าจะเป็นประชุมการทำหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นการสอนเห็นไหมคะตอนนี้อาจารย์กุ้งชอบรู้ตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ย continuing ในเรื่องของการให้ความรู้คนได้เราก็จะ continuing ส่วนนี้แต่ในส่วนอื่นๆที่เราหายไปเราก็ไปทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ไปทำงานทางด้านหัตถการทั้งหลายที่เราอยากทำเพราะเราต้องการบริหารจัดการในเรื่องของ ทักษะในการใช้นิ้วใช้มือยังมีการวาดรูปยังมีการตัดผม เราก็ทำ activating theory หน้าตาประมาณแบบนี้แปลว่าอะไรคะ ประเมินแล้วก็เลือกแล้วก็ตัดสินใจทำอะไรที่ทำเหมือนเดิมทำต่อเนื่องจะอยู่ในเรื่องของ activate ในเรื่องของ continuing theory อะไรที่ทำไม่เหมือนเดิม นึกออกไหมคะ ตอนที่อาจารย์กุ้งเนี่ยเป็นอาสาสมัครตัดผม อันนี้อาจารย์กุ้งกำลังอยู่ใน activating theory หวังว่านะคะก็จะไม่แอบหลับอีกนะคะ จะได้รู้ว่าแต่ละทฤษฎีมันมีที่มาที่ไปและมันตอบโจทย์ เพราะว่าเราอยู่กับคนที่หลากหลาย เราจึงต้องอธิบายแบบนี้ นี่จึงเป็นที่มาว่าเราไม่สามารถอธิบายความสูงอายุด้วยเทอมเทอมเดียวได้ เพราะว่าคนเกิดมาเพื่อแตกต่าง นะคะสำหรับวันนี้เราไม่ว่าจะเป็น disengagement theory ไม่ว่าจะเป็น activating theory หรือวันนี้เลยนะคะ เน้นเรื่องการประเมินเพื่อจะหาสิ่งที่ชอบแล้วก็เลือก continuing theory ตรงส่วนนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะ